อ่ะไปดูกันที่กอล์ฟนะครับก็ต้องบอกว่าอาฒยา ฐิติกุลเนี่ยเข้า ป้ายอันดับที่ห้านะครับในการแข่งขัน ซี เอ็ม อี นะครับก็รับไปหน่อๆนะครับเกือบเกือบเจ็ดล้านบาทนะครับก็คว้ารางวัลสกอร์ต่ำสุดของทัวร์ด้วยนะครับ ศึกกอล์ฟ แอล พี จี เอ ทัวร์รายการ ซี เอ็ม อี กรุ๊ป ทัวร์แชมเปี้ยนชิพทัวร์นาเมนต์ปิดท้ายฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นะครับชิงเงินรางวัล เจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ สองร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทที่สนามทีบิรอนกอล์ฟคลับโกคอสระยะ หกพันห้าร้อยห้าสิบหก หลาพา เจ็ดสิบสอง ที่เมืองเนเปิลมลรัฐฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการแข่งขันในรอบสุดท้ายนะครับปรากฏว่าโปรจีนอาฒยา ฐิติกุลนะครับทำเพิ่ม หก อันเดอร์พาร์ หกสิบหก จาก หก เบอร์ดี้ไม่เสียโบกี้เลยนะครับสกอร์รวมอยู่ที่ ยี่สิบ อันเดอร์พาร์ สองร้อยหกสิบแปด จบอันดับที่ ห้า นะครับคว้าเงินรางวัล หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกล้านแปดแสนหกหมื่น บาทนะครับทำเงินรางวัลตลอดฤดูกาล
อืม
สองพันยี่สิบสาม ทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบเก้า เหรียญสหรัฐถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าสิบสี่ ล้านบาทนะโอ้โหต้องบอกว่าทำเงินได้สูงมากนะครับจากการแข่งขันทั้งหมด
อืม อืม
ยี่สิบเอ็ด รายการติดท็อป สิบ มากที่สุดของ แอล พี จี เอ ทัวร์ สิบสาม รายการนะครับโปรจีนเปิดเผยอีกนะครับ ถึงการเป็นโปรไทยคนที่สองถัดจากเอเรียจุฑานุกาลเมื่อปี สองพันสิบแปด ซึ่งคว้ารางวัลสกอร์เฉลี่ย ต่อรอบต่ำสุดหรือว่า แวร์โทรฟี่นะครับ หกสิบเก้าจุดห้าสามสาม นะครับก็เฉือนคิมฮโยจูจากเกาหลีใต้ที่ทำไป เฉลี่ยแล้วเนี่ยนะฮะ หกสิบเก้าจุดหกสองแปด เพียง ศูนย์จุดศูนย์เก้าห้า สโตรกเท่านั้นนะครับจีนก็ได้กล่าวนะครับว่าไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะคว้ารางวัลแวร์โทรฟี่เพราะว่าเล่นในช่วงกลางซีซั่นไม่ดีเท่าไหร่ไม่ผ่านการตัดตัวในศึกเมเจอร์สองรายการเพราะฉะนั้นรางวัลนี้มันมีความหมายอย่างมากนะครับอืมนะฮะจริงๆก็สามารถกลับมาเล่นได้ดีอีกครั้งนะครับแล้วก็มีความมั่นใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ในช่วงไม่ผ่านการตัดตัวในเมเจอร์สองรายการเนี่ยความมั่นใจมันหดหายไปเยอะก็มีความสุขนะครับเพราะสามารถที่จะก้าวข้ามช่วงที่ลำบากของชีวิตมาได้นะครับ
อืมนะครับ
นะเอมี่ยางนะครับเป็นแชมป์รายการนี้นะ ก็คว้าเงินรางวัลสองล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณเจ็ดสิบล้านบาทนะครับหลังจากวันสุดท้ายเนี่ยทำเพิ่มหกอันเดอร์นะครับสกอร์รวมก็เพิ่มไปเป็นยี่สิบเจ็ดอันเดอร์พาร์เลยทีเดียวนะครับเอาชนะอลิสันลีโปรจากอเมริกันแล้วก็นาซะฮาตาโอกะนะครับผู้นำตลอดสามวัน ไปสามสโตรกนะครับอืมนะฮะ ซึ่ง ทางนาซะแล้วก็อลิสันลีนะก็รับเงินรางวัลปลอบใจไปคนละ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐหรือประมาณสิบสี่ล้านบาทนะครับอืมนะฮะอันนี้ก็เป็นผลงานของโปรจีนแล้วก็เอมี่ยางที่ได้แชมป์นะครับโปรไทยคนอื่นๆนะครับจัสมินสุวรรณปุระนะครับ
อืม
สิบสามอันเดอร์พาร์นะครับอืมนะฮะ ก็รับเงินรางวัลไป ห ประมาณ สองล้านกว่าบาทนะครับถ้าคิดเป็นเงินไทยน้องเมย์เอเดจุฑานุกาลแล้วก็แพตตี้ธวัฒนกิจนะครับก็รับเงินรางวัลไป
สองล้านอืม
สอง ล้านบาทนะ
อืม
อืมฮะ
สกอร์รวมอยู่ที่ สิบเอ็ด อันเดอร์พาร์นะครับแล้วก็ชเนตีวรรณแสน สกอร์รวมอยู่ที่ สี่ อันเดอร์นะครับรั้งอันดับ สี่สิบ ร่วมนะครับรับเงินรางวัลไปหนึ่งล้านหกแสนบาทแล้วก็ปาจรีอนันต์นฤการนะครับ
อืม
สี่ อันเดอร์พาร์รั้งอันดับ ห้าสิบ ร่วมนะ รับเงินรางวัลไปหนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทนะครับ
อ่าก็อันดับห้าสิบร่วมนี่ยังล้านห้านั่นน่ะ
อืม
โอ้โห
ใช่
อ่าส่วนแต่นี่มันก็เป็นกอล์ฟรายการปิดท้ายแล้วนี่ใช่ไหม
ปิดท้ายนะครับส่วนเอเชียนทัวร์นะสดมก็จบด้วยอันดับที่เก้านะครับในการแข่งขันอินโดนีเซียมาสเตอร์
อันนั้นไฟอืม
ที่อินโดนีเซียนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าสดมเองก็ทำเต็มที่แล้วนะครับในวันสุดท้ายเนี่ยก็ตีเข้ามา สี่ อันเดอร์นะครับจากผลงาน สี่ เบอร์ดี้นะครับสกอร์รวมอยู่ที่ สิบสาม อันเดอร์พาร์เข้าป้ายเป็นอันดับที่เก้าร่วมนะครับรับเงินรางวัลไปประมาณหนึ่งล้านบาทไทยส่วนแชมป์ก็ต้องเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคนนี้นะครับผลงานดีจริงๆกากาชิตกุลา
อินเดีย แข็งมากอืม
จากอินเดียนะครับรักษาผลงานคงเส้นคงวาเป็นผู้นำตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายนะครับ
อืม
ก็หลุมสุดท้ายเขายังทำอีเกิลปิดท้าย
สุดยอดจริงนะ
<laughs> เขา
เออโปรอินเดียคนนี้
โอ้โห
เออ ครับ
อะไรเนี่ยนะครับยี่สิบสี่อันเดอร์นะครับ
รุ่นเก่าแล้ว
ใช่นะฮะสกอร์รวมอยู่ที่ ยี่สิบสี่ อันเดอร์นะครับก็รับเงินรางวัลไปหน่อๆนะครับประมาณเกือบสิบล้านบาทนะเก้าล้านห้าแสนบาทเลยทีเดียวนะครับอืมนะฮะอันนี้เป็นผลงานของโปรกอล์ฟของไทยเราที่ไปแข่งขันยังต่างแดนนะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม อืม ก็ บุญลานี่เก่งขนาดไหนนี่คือเขาคว้าแชมป์เอเชียนทัวร์สิบเอ็ดรายการนะโอ้ก็มากที่สุดเป็นอันดับสามนะรองจากถาวรวิรัตจันทร์สิบแปดรายการแล้วก็ธงชัยใจดี
ครับ
สิบสามรายการนะครับอ่ะ ก็ยินดีกับนักกอล์ฟทุกคนเลยนะครับ
ครับ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา